เข้าสู่เดินหน้าประเทศไทยกับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับ วันนี้เราจะเดินหน้าเกษตรแปลงใหญ่ประชารัฐเกษตรสมัยใหม่ เป็นชื่อที่ค่อนข้างยาวก็จริง แต่จริง ๆ แล้วถือว่าเป็นการใช้ทั้งการทำงานของภาครัฐ เอกชน และนำเทคโนโลยีการผลิต เพื่อเข้าสู่ระบบที่สมบูรณ์แบบสำหรับพี่น้องอาชีพเกษตรกร ผมพาท่านผู้ชมมาที่นี่ถือว่าเราลงพื้นที่เลยนะครับ เรามาที่ตำบลบ้านผักไหมอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษในวันที่ตอนนี้น้ำถือว่าอุดมสมบูรณ์จากฝนฟ้าที่ตกเข้ามา พื้นที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นหนึ่งใน 44 แปลงของโครงการนี้ แล้วเราพาท่านผู้ชมมาที่นี่เพื่อให้เห็นครับว่า องค์ความรู้การร่วมมือระหว่างรัฐและเอกชนเกิดขึ้นได้จริง และต้นทุนเกษตรกรลดลงไปถึง 30% ในขณะเดียวกันสามารถเพิ่มผลผลิตต่อไร่ ผลิตไม่มีส่วนเกิน เพราะตอบสนองความต้องการของตลาดนั่นเองครับ และอยู่กับผมในวันนี้เดินหน้าประเทศไทยก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะครับสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับคุณบัญชาครับ
ส่วนภาคเอกชนนะครับก็คือคุณอิสระว่องกุศลกิจครับในฐานะประธานกรรมการหอการค้าไทยสวัสดีครับคุณอิสระครับ
สวัสดีครับบัญชาครับ
วันนี้รู้สึกเป็นความรู้สึกที่ดีใจโดยส่วนตัวด้วย ที่เราลงมาพื้นที่จริง ๆ ตรงนี้หลายคนถามเยอะครับว่าเกษตรแปลงใหญ่
ใช่ครับ
มีแนวคิดตั้งต้นมาจากไหนอย่างไร เป็นส่วนหนึ่งของวิธีคิดด้วยใช่ไหมครับ
ขอบคุณคุณบัญชามากเลยครับผมจะถือโอกาสนี้ได้พูดคุยเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ทราบด้วยนะครับ
ครับ ครับ
เราทุกวันนี้เราทราบดีว่าความต้องการของสินค้าเกษตร ในปัจจุบันนี้มันแตกต่างไปหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
คนต้องการสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพดีต่อสุขภาพไปหมด
ถูก
นะครับ ตลาดการแข่งขันก็
สูงด้วย
โอ้สูงมากเลยนะครับ วันนี้ทุกวันนี้แข่งขันกันรุนแรงมาก
ใช่ ครับ
แต่กลับมาดูภาคผลิต
อ่า
เกษตรกรของเรายังยากลำบากอยู่เลย
ถูกครับ
ยังผลิตในลักษณะที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนะ
อ่า
อันนี้เป็นปัญหาสำคัญของกระทรวงเกษตร หลังจากที่ผมเข้ามาเป็นรัฐมนตรีนะครับเรามองเห็นประเด็นนี้ชัดเจนเลยว่า
อ๋อ ครับ อืม
เราจำเป็นอย่างยิ่งที่ผมอยากจะใช้คำพูดว่าปฏิรูปเลยอะ
ปฏิรูปเลย
ปฏิรูประบบเกษตรเลย ผมคิดว่าอย่างนั้นเลยต้องควรจะเป็นอย่างนั้น
อ่า ครับ
ผมก็กำหนดในเรื่องของนโยบายเรื่องของการลดต้นทุนและเพิ่มโอกาสในการแข่งขัน
อ๋อ
การลดต้นทุนเนี่ยนะครับไม่ใช่เพียงแค่ไปทำที่เราทำอยู่แล้วก็ทำนะครับ เช่นการลดปัจจัยการผลิตเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยทำไปนะครับ
ใช่
อันนั้นก็ทำไป
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่เพียงแค่เท่านั้น แต่ว่าเราควรจะต้องไปดูว่าพื้นที่เกษตรกรรมที่มีอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ อ่าฮะ
เท่าเดิมจะทำยังไงให้มันมีผลผลิตที่มันดีขึ้นมากขึ้น จะทำยังไงให้เกษตรกรมีองค์ความรู้มากขึ้น
อ๋อ ครับ
นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการลดต้นทุนเขาจะได้
อืม
ทำให้มีผลผลิตที่สูงขึ้นต้นทุนก็จะดีด้วยนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยผมบอกว่าเราต้องเพิ่มโอกาสในการแข่งขัน
ใช่
อันนี้เรื่องใหญ่เลยครับ
ครับ
เพิ่มโอกาสในการแข่งขันเนี่ยต้องคำนึงถึงว่าวันนี้ผลิตสินค้าต้องตรงตามความต้องการของตลาด
ตลาดต้องการ
ต้องเอาตลาดนำต้องเอาตลาดนำต้องตรงความต้องการของตลาด
ตลาดนำ ถูก
อันที่สองก็คือว่าต้องผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ
สินค้าคุณภาพ
ต้องมีคุณภาพ อันที่สามเนี่ยนะครับ เวลานี้เวลาผลิตสินค้าเนี่ยต้องไปดูถึงเรื่องของการจะทำยังไงให้สินค้าออกไปเนี่ย สามารถเพิ่มมูลค่าได้ไปสู่การแปรรูปและการทำนวัตกรรม
อ๋อ อ๋
นี่นโยบายที่อย่างนี้นะครับเราต้องทำเรื่องพวกนี้ทั้งหมด
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ทั้งหมดเนี่ยถ้าจะเติมอีก2เรื่องจะสวยมากเกษตรกรจะมั่นคงเลยก็คือว่า
คือ
จะต้องทำในเรื่องที่เขาลดความเสี่ยง
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องของทำให้เขาลดค่าใช้จ่ายลงนะครับยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองนั่นก็ต้องทำ2เรื่องคือเรื่องทฤษฎีใหม่กับ
อ๋อ ครับ ครับ
เรื่องของการทำเกษตรผสมผสาน
อ๋อนี่ไง
นี่คือหลักการใหญ่ๆ
อ๋อ
แต่ทีนี้จะทำให้เป็นแบบนี้มาเป็นนโยบายได้อย่างไรเป็นจากนโยบายไปสู่การปฏิบัติได้อย่างไร
ครับ
ผมก็มาเริ่มด้วยการใช้เวลา 5-6 เดือนที่ผ่านมานะครับ
อ่าฮะ
อันแรกก็คือเรามาเริ่มทำเรื่องของการจัดพื้นที่ให้เหมาะสม
ครับอืม
นะครับจาก AgriMap
อืม
AgriMap นี่ก็ทำให้เห็นว่าตรงไหนเหมาะสม
อืม
กับการทำเกษตรไม่เหมาะสมกับทางเกษตรอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง
อ๋อ ครับ
จาก AgriMap แล้วเนี่ยเราก็นำ AgriMap นี่ทำให้เขาลดต้นทุนได้ด้วยนะเขาจะปลูกในที่ที่ถูกต้อง
ใช่ ถูก
นะอันนี้ก็เป็นฐานหนึ่ง
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการจัดตั้งองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรซึ่งที่ผมเรียนท่านต้นว่าเกษตรกรยังขาดองค์ความรู้ใน วิวัฒนาการสมัยใหม่ในการทำเกษตรสมัยใหม่
ถูกครับ อ่าฮะ
มากเลยไอ้องค์ความรู้เนี่ยก็มีการจัดตั้งศูนย์เพิ่มพูนประสิทธิภาพการเกษตร
อืม
เราเรียกว่าสพก
อ๋ออ่า
ในสพกเนี่ยนะครับวันนี้เราตั้งเกิดแล้วนะครับ
ครับ
5-6 เดือนที่ใช้เวลาทำเนี่ยเกิดขึ้น นะครับทุกอำเภอในประเทศไทย
ทุกอำเภอในประเทศไทยเลย
ทุกอำเภอในประเทศไทย
โอ้โหฮะ
เราหวังว่าศูนย์ตรงนี้
ฮะ
จะไปถ่ายทอดองค์ความรู้
อ่า
ไปทำให้เกษตรกรได้เห็นและทำศูนย์เนี่ยต้องทำให้เกิดทำให้เห็น
ครับ
ทำให้เกิดขึ้นจริงได้
อืมหืม
พอเขาเกิดขึ้นจริงมีสมาชิกรวมตัวกันเอาละครับทีนี้
ครับ ฮะ
มาถึงว่าพอการรวมตัวก็มาสู่การทำแปลงใหญ่
เกษตรแปลงใหญ่
เกษตรแปลงใหญ่
อ๋อนี่คือที่มาของเกษตรแปลงใหญ่
นี่คือที่มาของเกษตรแปลงใหญ่ครับพอเราทำเกษตรแปลงใหญ่แล้วเนี่ยหลักการของเกษตรแปลงใหญ่ผมพูดให้เข้าใจแบบสั้นๆง่ายๆคือว่าเรารวมซื้อรวมขายรวมผลิต
อ่าฮะ ครับ อืม ครับ อืม
บริหารจัดการและการตลาด
นี่คือสั้นๆเลย
เอาสั้นๆในเรื่องนี้แต่ว่าจะทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะต้องมาพูดคุยกันต่อไปว่า
อืม ใช่ ฮะ
จะต้องทำในเรื่องนี้จะทำยังไงพอเขารวมแปลงใหญ่ได้ก็ลดต้นทุนยังไงนะครับวันนี้เกษตรแปลงใหญ่บ้านเราเนี่ยนะครับเกิดขึ้นแล้วนะครับ
ฮะ ครับ อืมอืม ครับ ฮะ
650 แปลงทั่วประเทศทุกจังหวัด
โอ้โหทุกจังหวัดเลยอืม
แต่รับรองโดยจังหวัด
ฮะ
นะครับเรามีขั้นตอน
ครับ
เรารับรองไปแล้วเนี่ย512 แปลงใหญ่
แปลงใหญ่อืม
ในเนื้อที่ที่รับรองไปแล้วเนี่ย1,340,000 กว่า
ครับอืม
มีเกษตรกรที่อยู่เนี่ยประมาณเกือบ 90,000 รายที่เข้าไปอยู่ในโครงการนี้แล้วแต่ว่าจะต้องขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ โครงการนี้แล้ว ครับอืม
วันนี้คือแปลงใหญ่
อ่าฮะ
ผมเรียนท่านว่าที่มาของวันนี้ก็คือว่าเพราะเรานี่เป็นนโยบายที่เราเริ่มทำมาแล้ว
ครับ
เป็นเวลาเดียวกันเลยคุณบัญชาครับ
ฮะ
ท่านนายกรัฐมนตรีมีนโยบายเรื่องของการทำประชารัฐ
อ่า
ก็เข้ามาสวมกันผมกับคุณอิสระ
เอกชน
ประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ คุยกับท่านว่า
อ่า
เรามาทำประชารัฐตรงนี้กัน
ครับอืม
สิ่งที่ผมอยากเห็น ทางภาคเอกชนมาช่วยประชารัฐก็คือว่าท่านจะต้องมาช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการและการตลาดซึ่งท่านมีความช่ำชองมาก
ครับ ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยเราลงนาม MOU กันแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็เริ่มเดินการในเรื่องนี้แล้ว
อืม
ปัจจุบันเนี่ยใน650 แปลงที่ผมพูดให้ท่านฟังเมื่อตอนต้นเนี่ยนะครับ
ครับ อ่าฮะ
มีเกษตร ที่เราเรียกว่าเกษตรประชารัฐนะครับแปลงใหญ่ประชารัฐ สมัยใหม่เนี่ยนะครับ 44 แปลงทั่วประเทศ
โอ้
ในจำนวน 11 ตัวสินค้าเกษตรอาทิเช่นข้าวอ้อยมัน
อืม ปลา
นะครับประมงปศุสัตว์
อ๋อครบหมดเลย
ครบหมดเลยนะครับแต่เนี่ยก็จะเป็นการทำประชารัฐนะครับ
ครับอืม ฮะ ฮะ
การประชารัฐอย่างนี้เนี่ยวันนี้ณ
ฮะ
ที่ ผัก
บ้านผักไหมเนี่ยนะฮะ
ไหมเนี่ยนะครับที่บ้านผักไหมเนี่ยนะครับ
ห้วยทับทันเนี่ยครับนะ
ปรากฏว่าโอ้โหประสบความสำเร็จแล้วก็
ใช่
วันนี้ผมกับท่านอิสระได้ลงมาดูพื้นที่
ครับ
มีความภาคภูมิใจแล้วดีใจกับเกษตรกรเขาด้วยนะครับเขาเอานโยบายไปสู่การปฏิบัติทำแปลงใหญ่แล้วก็ภาคเอกชนมาเติมเต็ม
ครับ อืม ทุกอย่าง
ผมคิดว่าความจริงประชารัฐที่
ฮะ
กระทรวงเกษตรเดินหน้ามาเนี่ย
ฮะ
ก็ไปได้แต่พอมีภาคเอกชนมาช่วยเนี่ย
อืม
มันเติมเต็มจริงๆครับแล้วก็ทำให้ผลการผลิตเนี่ย
ฮะ
มันเกิดขึ้นและเห็นได้อย่างรวดเร็วครับ
ครับเพราะฉะนั้นผมจะพาท่านผู้ชมไปดูพี่น้องเกษตรกรท่านหนึ่งที่นี่แหละครับเขารู้จากองค์ความรู้เรียบร้อยเขากำลังต่อยอดและเขากำลังต้องการอะไรจากความร่วมมือทั้งรัฐและเอกชนไปติดตามเลยครับ เห็นไหมครับว่าจากรายงานพิเศษนั้นพี่น้องเกษตรกรที่นี่เขาเกิดองค์ความรู้เรียนรู้ซึ่งกันและกันและที่สุดก็คือมีความตั้งใจที่จะนำเอาทั้งหมดนี้ทำให้เกิดเกษตรแปลงใหญ่ประชารัฐและเกษตรสมัยใหม่แต่หนึ่งจุดที่เหลือและเข้ามาเติมเต็มคือภาคเอกชน คุณอิสระครับในฐานะที่เป็นตัวแทนของภาคเอกชนเข้ามาเติมเต็มกับจุดตรงนี้ได้อย่างไรแล้วเราจะเห็นผลที่จับต้องได้อย่างไรครับ
ครับ ภาคเอกชนเนี่ยนะครับมีเครือข่ายในเรื่องของการตลาดเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าที่ศรีสะเกษเนี่ยนะครับ
ครับ
ห่างจากทางนครวัดเนี่ยแค่ไม่ถึง200 กิโลเมตร
นครวัดของกัมพูชา
ครับมีนักท่องเที่ยวปีหนึ่งหลายล้านคนมาเนี่ย
ครับ
ตลาดมันอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ
อ๋อ
นอกจากตลาดในประเทศแล้วเนี่ยอันนี้อยู่เพื่อนบ้าน
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีของดีเนี่ยมันขายได้หมดนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นโจทย์ของเราก็คือว่าทำอย่างไรให้เกษตรกรเนี่ย มีกำไรมีเงินเหลืออยู่ในเวลาทำนา
กระเป๋าตัวเอง
ทำไร่ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าเราต้องพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆเนี่ย
ครับ
ให้เกษตรกรนะครับเรื่องของการบริหารจัดการ นะครับเรื่องของการตลาดว่าตลาดต้องการอะไร
นะฮะ ครับ
การเก็บรักษา
นะฮะ
อย่างมีประสิทธิภาพนี่ก็สำคัญ
ครับ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเก็บรักษาไว้นานๆเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นต้นทุนที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีตลาดเรามีการบริหารจัดการแล้วเนี่ย
ใช่ อ่าฮะ
เราก็มาดูวิธีการเพิ่มผลผลิต ซึ่งร่วมกับทางกระทรวงเกษตรแล้วก็จริงๆแล้ว
อ๋อ ครับ
ความสำคัญอยู่ที่ชาวนาชาวไร่
ใช่
เขาต้องมีจิตที่อยากจะทำช่วยเหลือตนเอง
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขาอยากทำขึ้นมาเนี่ย
อ่า
เราเอาวิชาการเรานักวิชาการจากกระทรวงเกษตรจากมหาวิทยาลัย
อือฮึ
นะครับเราเอาเรื่องปุ๋ย
อืม
นะครับเรื่องของอุปกรณ์การเกษตร
อืม
ซึ่งทางคูโบต้าเนี่ยเขาก็มาร่วมกับเรานะครับเป็นสมาชิกของค้าไทยด้วยเนี่ย
ครับ อ๋อ
นะครับ
ฮะ
อันนี้คือการทำงานร่วมกัน แล้วก็พยายามเพิ่มผลผลิตนะฮะจากไร่หนึ่งเนี่ยอยากได้สักประมาณ400 กิโลต่อไร่เนี่ยเอาเป็น550
ครับ
กิโลต่อไร่
โอ้เยอะทีเดียวนะครับนี่เบื้องต้นนะฮะ
อันนี้เบื้องต้นนะครับในปีแรกนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายของเขาเนี่ย
ครับ
ที่เคยประมาณ 3,000 กว่า 4,000 เนี่ยก็จะตกต่ำกว่า 3,000 บาทต่อไร่
โอ้
เพราะฉะนั้นลดต้นทุนลงมาด้วยเพิ่มผลผลิตด้วย
อ่าฮะ
ไร่หนึ่งเขาควรจะมีเกษตรกรเนี่ยควรจะมีเงินเหลือประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทต่อไร่
ต่อไร่
นะครับอันนี้ก็เป็นในเบื้องต้นแต่ผมคิดว่าอนาคตเนี่ยคงจะต้องเพิ่มผลผลิตเป็นประมาณ600 700 กิโล
ขึ้นไปอีก
ในโอกาสต่อไป อันนี้เป็นนาที่นาน้ำฝนนะครับ
หน้าน้ำฝนนะฮะ
ถ้าหากว่ามีน้ำเสริมขึ้นมาบ้างเนี่ยผมว่า 700 นี่ไม่ไกลเกินไป
สบายสบาย
นะครับครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เอกชนทำก็คือว่าพยายามจะเข้ามาช่วยดูแลบริหารจัดการตรงนี้หาตลาดให้นะครับ แล้วก็ช่วยกันพัฒนา นอกจากนั้นเนี่ยมันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่ว่า ได้คุยกับท่านรัฐมนตรีนะครับ
ครับ
นอกฤดูทำนาเราจะทำอะไร
นอกฤดูนะฮะ
นอกฤดูทำนาเนี่ยมันมีเวลาอยู่ 8 เดือนที่ว่างอยู่
ใช่ครับ
8 เดือนว่างอยู่เนี่ยถ้าเราเอาถั่วเราเอาอย่างอื่นมาลงได้เนี่ยนะครับเป็น ที่ขายได้ทุกวันนะครับเป็น cash crop เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นรายได้ประจำของ เป็นการลดค่าใช้จ่ายของครัวเรือนแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็ยังการถ้ามีเหลือเนี่ยเราก็ไปขายในชุดตลาดชุมชน
อ๋อ
แล้วถ้าดีกว่านั้นเนี่ยขายในจังหวัดอื่นต่อไป
ก็ทำได้ด้วย ข้ามจังหวัดก็ได้
อันนี้คือข้ามจังหวัดเลยเพราะต่อไปมันจะมี
ครับ
smart farmer จำนวนเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามสร้างร่วมกันนะครับแล้วก็
อืม
สิ่งที่น่ายินดีคือว่า ชาวบ้านถ้าเขาสนใจแล้วมารวมตัวกันได้เนี่ย ความร่วมมือมันเกิดได้เร็ว
ครับ
นะครับแล้วก็ทางภาครัฐเองก็ทุกหน่วยงานตอนนี้ก็มาดูเรื่องน้ำเรื่องดินเรื่องอะไรต่างๆผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ครับถือว่าเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญครั้งยิ่งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ก็ว่าได้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ท่านรัฐมนตรีมีอะไรที่จะบอกในตอนนี้ไหมฮะ
ผมอยากเรียนว่า
ครับ
ความสำเร็จที่นี่นะครับเกิดจากการรวมตัวของ ผู้นำนะครับเขารวมตัวกันได้แล้วเจ้าหน้าที่ของรัฐก็เข้าไปเติมนะครับไปเสริมอย่างที่ผมเรียนว่าเรื่องการบริหารจัดการนี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับวันนี้เนี่ยผลิตสินค้าต้องเอาตลาด อยากได้วันนี้ที่นี่ทำข้าวที่มีคุณภาพ
ใช่
เพราะฉะนั้นว่าผลผลิตของเขามาเนี่ยฝ่ายการตลาดบอกขายได้หมดแน่นอนแล้วก็การที่เรามาร่วมกันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนแบบนี้เนี่ยทำให้เกษตรกรเขามั่นใจ
ครับ
ว่าเขาผลิตตามแนวทางที่เราพูดคุยกันแล้วหรือว่าออกรูปแบบให้เขาทำแบบนี้แล้วเนี่ย
ครับ ครับฮะ
สินค้าที่เขาผลิตไม่ต้องกังวล
ถูกครับ
มีที่ไป แล้ววันนี้เนี่ยนะครับผมอยากเรียนว่าสิ่งที่ภาคภูมิใจมากเลยเขาตั้งเป้าที่จะขยับรายได้ของเขา
อ่า
นะครับและที่ท่านอิสระพูดเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับที่ว่า
ครับ
cash crop เนี่ย
อืม
นั่นก็คือเรื่องการทำเกษตรผสมผสาน
อ๋อครับ
ทำได้ครบมากจริงๆครับที่นี่ครับต้องขอบคุณ
สมบูรณ์แบบ
ท่านอิสระนะครับขอบคุณหน่วยงานของภาคเอกชนที่มาช่วยเหลือ
ครับ ฮะ
นะครับแล้วก็ พี่น้องประชาชนเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ให้ความร่วมมือผมอยากเห็น สิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นกับ ทุกพื้นที่ในประเทศไทย
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าตอบโจทย์แก้ปัญหาที่เรามีมาในอดีต
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือเดินหน้าประเทศไทยเดินหน้าเกษตรแปลงใหญ่ประชารัฐเกษตรสมัยใหม่ถือว่าเป็นโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของพี่น้องเกษตรกรไทยกับการทำงานระหว่างรัฐเอกชนและเทคโนโลยีเข้าสู่ระบบอย่างสมบูรณ์แบบนะครับแม่เวลาน้อยจริงๆฟ้าฝนก็จะมาซะแล้วด้วยนะครับถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่น้ำมาและวิทยาการก็มาทุกอย่างร่วมมือกันมาหน้าที่แห่งนี้ เกษตรแปลงใหญ่นั้นจะยังคงนำเสนอเรื่องนี้เพราะว่าไม่ใช่แค่ข้าวเป็นสินค้าประเภทเดียวยังมีอีกหลากหลายประเภท
ใช่ครับใช่ครับ
เราจะเดินทางไปพบตรงนั้นกันต่อไปนะครับวันนี้เดินหน้าประเทศไทยผมบัญชาชุมชัยเวชและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประธานกรรมการหอการค้าไทยลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมมาแล้วครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
<laughs>